สวัสดีค่ะ การตั้งคำถามบนโปรไฟล์ของเราทำอย่างไรนะคะ ยังมีหลายคนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะสอนค่ะ ไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ตีจะมาสอนวิธีการตั้งคำถามคำตอบบนโปรไฟล์นะคะทำอย่างไรนะคะ เข้าไปที่ TikTok ค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ คลิกเครื่องหมายด้านบนสุดขวามือนะคะ ที่เป็นขีดสามขีดอะค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ ค่ะ เข้ามาที่เครื่องมือผู้สร้างค่ะ เมื่อเข้ามาที่เครื่องมือผู้สร้างแล้วนะคะ มาที่คำถามคำตอบค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ คลิกจุดสามจุดด้านบนขวามือค่ะ ค่ะ แล้วก็เลื่อนนะคะ ตรง คิว แอนด์ เอ นะคะ คลิกเครื่องหมายเลื่อนเข้าไปให้เป็นสีเขียวค่ะ ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็จะได้ปุ่มคำถามคำตอบที่อยู่ใต้โปรไฟล์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะค่ะ สังเกตเห็นไหมคะ เป็นปุ่มคำตอบคำถามนะคะ อยู่ที่ตรงใต้โปรไฟล์เลยค่ะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองทำดูนะคะ